ครับยัง
บ
เอาเปิดกล้องเลย
เขาว่าจังเปิด
สวัสดีค่ะ
วะ
สวัสดีแม่แม่ FC ทุกทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
พอท่านเปิดกล่องแล้ว สินค้าแช่เย็นมาดิ
อ้าวสวัสดีคร
สัวัสดีคร
บ
ค่ะ
ั บ
นี่ครับผม
มีมีด
เอาลุงเล่นพูดหน่อย
อะไรครับ
ตื่นเต้นมาก
วัน
สวัสดีค่
เลยครับ
นี้
ะ
ครับวันนี้ก็มารับของฝากจากคุณแม่ปลา FC บัวบานเนาะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่บ้านควานหวยนะครับผมวันนี้
พี่บัวผัดตาแดง
ครับผม
ที่ส่ง
อุ้ยสีเย็นๆว่ะ
ก็แช่เย็นเนาะ
ก็แช่เย็น
แช่เย็นมา
แช่เย็นเอา
มา
ครับผม
เอา
เอาพร้อม
ก็
ไหนอันนั้นเด
ยังครับ
เปิดคนละกล่องเลยวะ
ฮะ
เปิดคนละกล่องเอา
ของใครของมันวะ
เออเปิดเออ
ใช้มีด
แมน
เดี๋ยวอยู่กันไตกันไต
อันหนึงกล่องหนึงเอาไว้เด้อ
ไหนก็ไหน
ฮะ
กล่องหนึงเอาไว้ของน้องจอย แต่ว่ากล่องหนึงของลุงเล่น
นี่นะ
ตั้งใจ
กล่องหนึงของพ่อบอยกล่องหนึงของลุงศรี
ไหนของฉันอยู่ไหน
นี่
อันนี้ค่ะ
เอาบุหลายบุหลาย
ตอนนี้กำลังเปิดกล่องนะคะตอนนี้นะคะ
วันนี้ของอะไรนะกองเงินหนุน ฮะ
เอาบุหลายเปิดให้ผมด้วย
ใส่กองเงิน
ไหนของนี่
เดี๋ยวผมเอามีดมาก่อน
นี่เรียกกันไก่
นั่งกันไกลนี่
โอ้ของโอ้ชื่อ
ชื่อ
ใส่ชื่อใหญ่หมดโอเคโอเค
แมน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 ของ
ชื่อ
เปิดแล้วบอก
พี่ปา FC บัวบาน พี่บัวผัดตาแดงัส่ง
คร บผมกราบขอบพระคุณมากครับ
เปิดทีละกล่องทีละกล่อง อันนี้จงไว้อันนี้จงไว้
น่าเปิด
แมนจงไหวจงไหว
อันนี้เปิด
อันไหนจะภาพอันนี้เปิด
มีดเปิดเขาคือเข่าคม
โอ้
เปิดกระตัดเอารถแล้วเนาะ
มีจังไหนเข่าแห้งเถอะ บุญหลายบอกว่ามีจังไหนเข่าแห้งเถอะเนาะนี่
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
เออมา
ซอยกันเปิดครับซอยกันเปิดครับ
โอ้ซอยกันเปิด
โอ
ลุงศรีก็เปิดของลุงศรีพ่อไว้ก็เปิดของพ่อไว้เปิดกล้องเด้อบ่แม่นเปิดหยังเด้อ
้
ครับ
แทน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 
แทงแทงแทงแท
ทองเพชรหิวแล้วนะคะอุ้ยทองเพชรบอกว่าลุ้นนะด้วยลุ้นด้วยมีอะไรเนาะผมจะได้กินด้วยนี่
งแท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 ง เออเพชร
กราบแล้วนะคะทองเพชรกราบแล้วนะคะกราบแม่แม่
โอ้กราบกราบกราบ
FC แล้วนะคะเพราะว่าหิวมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
รอลุ้นนะครับ
หิวแล้วหิวอีกนะคะ
ใหญ่เลย
โอ
หน่วยบักเอฟเลยครับหน่วย้บักเอฟเลย
โอ้ลุงเลน
เอฟเลยเออ
ลุงเลน
โอ
หน่วยใหญ่ครับแซ่
ดีใจมากนะ
้ย
บปัด
โอ้หน่วยไอ้คักเลย
หน่วยเตาช้าง
หน่วยทองสร้างเลย
ลูกอย่างใหญ่เลยนะครับ
ปาด
ไหนต้องเพชรกินเบิ้งโอ้
กราบขอบพระคุณมากๆครับโอ้ที่ฝากให้กับควานช้างกินครับนิ
อ่ะลุงเล่น ลุง สีกินให้เบิ้งแน่
เอาต้องเพชร
ว ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
โอ้ให้ต้องเพชรชิมก่อน
โอ้ให้ทองเพชรชิมก่อนนะคะ ทองเพชรนะคะ
เอาเปิดตัวนี้
ต้องเพชรขอ
นี่
กินแล้วนะคะลุงทองเพชรขอแล้วนะคะ
เลย เดี๋ยวชิมก่อนนะกล้องนี้
เอากินก่อนลุงสีกินให้ดูหน่อย
อ้าวชิม
ชิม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 
ชิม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  เชิญเสบเชิญป๊าด
โอ้ คุณตาสิวานเนาะ
ใหญ่
ลุง
โอ
อีหลี
เล่น
้
จังไหนลูกใหญ่แห้งเถอะลุงเล่น
ย เกิดมากก็เคยเห็นนี่ครับโอ้ย
โอ้แซ่บ
หน่วยบักใหญ่เลย
โอ้ย แหลมลิ้นรูป ลุงเล่นกระสุนเขาจังไหนกันเด้
โอ้
โอ
แซ่บ้แซ่บสุดยอด
ยเกิดมากก็เลยเคยได้กิน
หวานอมเปรี้ยวอันนี้แหละ อันควานช้างแสนคำมักที่สุด
บ่เอาพอไว้กินให้เบิ่งแหน่
เออหวานอมเปรี้ยว
หวาน
พอไว้จังไหนกินบ่ พอไว้เป็นจังไหนแน่เสียบ่
แซ่บ
หวานนะครับ
หวาน
แล้วก็ลูกใหญ่
โอ้หวาน
อมเปรี้ยว
มากเลยครับ
โอ้ยนู่นใหญ่ดีไหม
ลูกไงนั่น
ผมไม่เคยเห็น
เออเนาะมันก็นู่นใหญ่ทำไมเนาะ
ผมไม่เคยเห็นลูกใหญ่ขนาดนี้เลยครับ
แม่นจังไหนลูกใหญ่แห้งเถอะที่แรกฉันมาตกใจหมดแหม
มาดูครับเนื้อ
ลูกหนึ่งไม่พอต้องต่อลูกที่สองเลย
โอ้ เบิ่นสอง
เบอร์สองเลย
นี่
ป๊าดพอไว้ไหมบุญหลายกินให้เบิ่งแน่
เวลากินให้เพิ่นเบิ่งนี่
แซ่บ
ป๊าดบุญหลาย
อร่อย
อร่อยป๊าดบุญหลายลูกใหญ่เท่าหัวเจ้าเลยได้นั่นลูกนี้
อันรุ่นนี้เขาส่งกรุงเทพได้นี่
บ่
เออรุ่นใหญ่ๆแบบนี้
บ่
นี่บ่ใบเป็นสีบ่
ไหมจะเป็น
โอ
แม่น้ป๊าด
ยหน่วยแมว
ลุงเล่นแซ่บบ่ลุงเล่น
แซ่บ
เอา
เนื้อหลายๆ
บ่
เนื้อเต็มเลยนี่
เนาะ
ปาดเนื้อหลายแห้งขนาดเลย
โอ
อื้ ม
ใบก็ใบหน่อยหนึ่งคือใบแสงเนาะ
อืม
ใบแสง
ปาด
ไม่แซ่บ
ลุงเลนกินไปตาแสบแท้ลุงเลนนี่
แซ่บมันหวาน
บ่หวานแห้งบ่
โอ้ผมก็
มา
ลูกใหญ่ก็ใหญ่เนาะอุ้ยลุงเลน
แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บหลาย
ลุงเลนกินอย่างเดียวเลยจ้านี่
อร่อยมากเลยครับอร่อยมากเลยครับ
เพชรขอละครทองเพชรกินแน่ทองเพชรขออีกแล้ว
เอาทองเพชรขออีกแล้วนะคะทองเพชรนะคะ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับช่วย
โอ
เสียงแน่เสียงครับด้วย
้ ทองเพชรเอามาอีกเนาะอยากกินอีกแล้วอยาก
ครับด้วย
อันนู้นออกก่อนอันนู้นออกก่อน
กินอีกแล้วครับ
บ่ต้องปอกหรอกรุ่นนี้เออ
ไม่หรอ
บ่
มันปอกว่าได้มันบ่แซ่บมันบ่
อร่อยมาก
ใหญ่มากเลยนะคะบุญหลายอุ้ยบุญหลายคือเสือเจ้าแท้
ฮะ ฮะ
ไป
เจอ
อันสีเสือเจ้าแม่
บ่
ลูกลิ้นจีนะแม่
สีซื้อนะ
หน่วยงามหน่วยใหญ่
สีเดียวกัน
อยู่ด้วยกันเลย
อืม
เอา
แมน
เอา
พัด
กล่าวคำว่า
ขอบคุณคร
ขอบพระคุณคร
ครั
บ
ับ
ับ
ครับผม
FC บัวบานนะครับคุณพี่ปานะคร
ครับ ป้าคร
ครับผัมขอบั
บ
บ
คุณมากครับ
ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานครับผมร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมขอบคุณ
คร
เอาบุญหลายอวยพรหน่
มากๆคร
ับ
อยบุญหัลาย
บ
ขอบคุณครับ
คุณบัว
ขอบคุณพี่ปามากนะผมขอให้พี่ปามีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมที่สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะผม
ไม่ กินแล้วกินตัวนี้เสียบ
เอา
ขอบคุณครับพี่ป้าที่ให้กับส่งมาให้กับควานแสนคำได้กินได้รับประทานนะขอบคุณมากครับไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ผมก็ขอบคุณครับเหมือนกันนะครับผมก็ขอให้ครอบครัวคุณพี่ปานะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ความเจริญครับ
เงินทองไหลมาเทมานะครับผม
ขาทรงนี่กับมันละท่านในของลุง
ตอนนี้ก็จะเอากลับบ้านแล้วนะคะของควันเลนแล้วก็
บุญหลายบุญหลายจะไปฝากใจได้ไหม
นี่บอก
ลุงสีนะคะแล้วก็พ่อโวยนะคะ
นี่อันนี้ก็ของอันนี้จะไปฝากครับ
ตอนนี้ก็จะขับรถไปหาบ้านน้องจ่อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
โคตร
อุ้ย มาแล้วใกล้จะถึงบ้านน้องจ่อยแล้วนะคะ อ้าวเลี้ยวอุ้ย จะได้แห้งแท้
เยอะ เยอะมาก มี
นี่ค่ะใกล้จะถึงแล้วนะคะตอนนี้นะคะ มีคนอยู่บ้านไหมเนาะ
ป้าจ่อยนะผม
ตอนนี้ก็จะ
เอา
ถึงบ้านจ่อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
ใส่ยังเกาะลิ้นจี่เนาะ
ลินจี
เอาลิ้นจี่มาให้กับจ่อยคาลังนะผม
นี่ค่ะแม่นางมาแล้วแม่นาง
ออก
นี่แม่นางอยู่ตรงนี้แม่นาง
บ่ออกซื้อแล้วอยากอาย บ่ออกซื้อแล้วสภาพนี่อยากอาย
ไปอย่าง
เบิ่งที่ละนี่
หัวเฮียอย่าง
มาแล้วนะคะมาแล้วมาถึงบ้านน้องจอยแล้วนะคะ
เฮ็ดหยังอะ อะจอยมันหวานขี้ดินใส่หัว
เอา
มึง
ผลไม้
อันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลิ้นจี่จากคุณพี่ปานะครับผม
อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยน้องเหมือนไง
ใหญ่
สด
เนาะ
หน่วยใหญ่
สดๆลูกใหญ่ลูกใหญ่เท่าหัวเจ้าเลยเด้
เนียนลูกใหญ่สุด
ปาดติโด
ลูกใหญ่หวาน
อุ
ใหญ่หวาน้
แซ่บ
ย
ลูกเขา
เย็นๆเลยเย็นๆ
จ้าเย็นๆขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
เอาแช่เย็นไว้เลย
ครับ
คะที่เอ็นดูนะคะ